โปรดทราบที่นี่สถานีสุไหงปาดี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่ง ท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลา ขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 464 ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลก ปลายทางสถานี พัทลุง ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 จะออกจากสถานี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง โปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ